นี่เป็นภาพที่นายประสิทธิ์พัฒนสิริเจ้าของสวนเกษตรประสิทธิ์บ้านสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตการตอนกิ่งมะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมโดยเริ่มแรกก็ทำการเลือกกิ่งพันธุ์ดีของต้นมะขามเทศที่ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปจากนั้นก็ทำการคว้านกิ่งบริเวณใต้ตาของกิ่งที่เลือกไว้ต่อมาก็เอาเปลือกและก็ใช้มีดขูดเอาบริเวณเส้นใยท่อน้ำเลี้ยงออกในบริเวณที่คว้านไว้จากนั้นก็ใช้มีดกรีดบริเวณตาของกิ่งที่อยู่เหนือจุดที่คว้านไว้เพื่อให้รากแทงออกมาได้ง่าย ต่อมาก็ทาน้ำยาเร่งรากบริเวณตาและก็จุดที่กรีดเปิดแผลไว้จากนั้นก็นำตุ้มก็คือขุยมะพร้าวที่ผสมน้ำยาเร่งรากและน้ำหมักจุลินทรีย์ไว้แล้วมาทำการหุ้มบริเวณที่คว้านไว้จากนั้นก็นำเชือกฟางมามัดตุ้มให้แน่นต่อมาก็ดูแลต้นมะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยตามปกติและสังเกตหากตุ้มแห้งก็รดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นลงไปแต่ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลยใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆสังเกตว่ามีรากออกมาเป็นสีขาวและรากนั้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็สามารถที่จะตัดไปชำเพื่อนำไปใส่ถุงดำและก็นำไปปลูกลงดินได้ต่อไปครับ
ตอนกิ่งครับ กิ่งมะขามเทศเพชรโนนไทยครับ
อ๋อมะขามเทศเพชรนนไทยนะครับ
ครับผม
แล้วไอ้ก่อนอื่นต้องเลือกกิ่งไหมครับว่ากิ่งเขาต้องแบบไหนสมบูรณ์ที่จะเหมาะกับการตอนฮะ
นี่ครับ ไม่แก่มากครับ
อ๋อไม่แก่มากนะครับ
แล้วก็ไม่อ่อนเกินครับประมาณนี้ครับผม
ขนาดนี้นะฮะ อันนี้อายุเขาประมาณกี่ปีที่ปลูกไว้ฮะ
อันนี้3 ปีกว่าแล้วครับต้น
อ๋อ 3ปีกว่าเนาะ กิ่งนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะ
ใช่เขาโตไวมาก
ครับครับ อ่ะเราเริ่มต้นทำไงครับ
เราต้องคว้านกิ่งเขาก่อน
อ๋อคว้านกิ่งก่อน
ใช่ครับ นี่ครับตาเขาเราจะคว้านใต้
ใต้ตานิดนึง
ใช่ครับเพราะว่ารากเขาจะออกตรงตา
อ๋อ อ๋อรากเขาจะตรงตาแต่ว่าเราต้องคว้านตรงใต้ตา
ใช่
ครับ นี่ฮะ ก็จะมี ครีมที่เป็นอุปกรณ์พิเศษ
อันนี้เป็น ครีม ไม่ให้เขาส่งอาหารได้
ก็คือเอาเปลือกตรงที่คว้านออก
ครับผม
ต้อง หลังจากนั้นเขาเรียกว่า อันนี้ขั้นตอนอะไรครับขูด
ขูดเอาเส้นใยสายท่อน้ำเลี้ยงเขา
อ๋อเพื่อไม่ให้เหลือท่อน้ำเลี้ยง
ใช่ครับ เขาจะส่งไปได้เขาก็ไม่ออกราก
ครับ
เอาออกให้หมด
คือออกให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับคราวนี้ก็เปิดปากแผลหน่อยครับ รากเขาจะออกตรงนี้ครับเปิด
เปิดปากแผลบริเวณตาเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับให้รอบด้าน
เขาจะไม่เสียหายนะฮะ
ไม่ครับเขาจะออกรากง่ายขึ้นครับ
อืมกรีดใช่ไหมครับลุงทำไง
ครับกรีดลงเลยคนนี้ครับกรีดตา กรีดรอบด้าน
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ น้ำยาเร่งราก
จากนั้นก็ใส่น้ำยาเร่งรากทาใช่ไหมครับ
ใช่ ทาเลยครับ
อ๋อทาน้ำยาเร่งราก
นี่ครับตรง
ที่บริเวณไหนครับ
นี่ครับตรงตา
ตรงตา
ใช่
ครับ ทาใส่ตาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะ
ใต้ตาด้วยไหม
ไม่ครับประมาณอ๋อใต้ตาครับประมาณนี้ด้วย
อ๋อใต้ตาด้วยตรงที่เราควั่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเขาจะออกรากบริเวณนี้
อ๋อ ครับ แล้วก็ทาใส่ตาด้วย ครับ น้ำยาเร่งรากครับ อ๋ออันนี้ตุ้ม
ใช่ครับหุ้มตุ้ม อันนี้จะเป็นกาบมะพร้าว
ก็คือกากมะพร้าว
ใช่ครับ
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวผสมกับ
ขุย
น้ำยาเร่งรากครับ
ครับ
แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์ครับแช่ไว้
อืมครับ กรีดตรงเป็นทางยาวเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็เจาะรูนิดหน่อยเพื่อที่จะ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ
อ๋อครับ
เพื่อไม่ให้น้ำขังตุ้ม
ไม่ให้น้ำขัง
ครับหุ้มไปเลยให้มิด
ครับ
หุ้มตรงตา
แล้วก็หุ้
ใช่ครับ
มตรงที่เราควั่นไว้
ใช่ครับ
ให้ทับตาด้วยไหมฮะ
ใช่ทับไปเลยเพราะว่ารากเขาจะออกตรงตา
อ๋อทับตาด้วยครับ ครับ
อันนี้ก็มัดให้แน่นนะ
มัดนี่ก็คือล้มหลวมหรือว่าแน่นกิ๊บเลย
แน่นเลยครับ
แน่นเลย
กันลมครับ
ครับ
ลมพัดเขาจะโยกแล้วคราวนี้เขาจะออก ไม่ค่อยออกราก
อืม ใช้ฟางมัด
ใช่เชือกฟาง
เชือกฟาง ใช้เชือกฟางมัดให้แน่น
ประมาณ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ทิ้งไว้เราต้องทำอะไรไหมต้องเอาน้ำมารดตรงนี้เขาไหมหรือยังไงฮะ
ไม่ครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ
อ๋อไม่ต้องทำอะไรเขา
ใช่เราก็คอยดูตุ้มถ้าเกิดเขาไม่แห้งก็โอเค
ครับ รากเขาจะออกนี่โดยปกติจะประมาณกี่วันครับ
ประมาณเดือนกว่าครับ
อ๋อประมาณเดือนกว่า
ถ้าเป็นมะขามเทศนะ
ครับแล้วรากของเขานี่เราจะดูยังไงว่าสามารถที่จะตัดไปชำหรือว่าเอาไปปลูกได้
เขาจะเริ่มออกสีขาวๆก่อนครับเราจะดูจนเขาเป็นสีน้ำตาลครับ
ครับ
เราก็ตัดไปชำ
อ๋อไปชำใส่ถุงดำแล้วก็เลี้ยงเขาไว้ในที่ร่มหรือที่แจ้งครับ
ใช่ครับ เลี้ยงไว้ให้ ในที่ร่มก่อนครับ
อ๋อที่ร่มก่อน
จนเขาแข็งแรง
คือให้เขาปรับสภาพ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นค่อยนำไปปลูก
ครับผม
อ๋อครับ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  อืม ความรู้แบบนี้ครับถ้าหากว่าผู้ที่สนใจครับอยากจะมาศึกษาเรียนรู้หรือว่าอยากจะได้กิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์
ครับ
เอาไปปลูกไว้บ้างเนี่ยเขาจะติดต่อยังไงครับ
ถ้าเป็น Facebook ก็ประสิทธิ์บ้านสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมหาสารคามครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ 0951590969 ครับ
ครับครับครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณครับ ขุยมะพร้าวไปหุ้มไว้
ไปอา
เขาไม่มีอะไร โอ้ปีนี้แกได้หลายอยู่ครับ